ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดเสวนาวิชาการเพื่อมอบความรู้และแนวคิดเกี่ยวกับการฟื้นฟูสังคมฮาลาลในประเทศไทย
งานเสวนาทางวิชาการในวันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเรื่อง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมในโลกอิสลาม อดีตปัจจุบันและอนาคต ในการสัมมนานี่นะครับเราก็จะคุยกันในเรื่อง ของการพัฒนาวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีอิสลามนะครับและก็เทคโนโลยีฮาลาลนะฮะเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ด้านอุตสาหกรรมฮาลาล นะฮะ ในงานนี้นะครับสำหรับงาน Thailand Halal Assembly ปีนี้เราจะใช้ธีม Halal Economic Equity of Halal นะฮะซึ่งจะเป็นเรื่องของดุลยภาพระหว่างทางด้านนิเวศและก็ทางด้านเศรษฐกิจของฮาลาลนะครับในเรื่องของฮาลาลนั้นเนี่ยมันให้ประโยชน์ทั้งเรื่องของ เศรษฐกิจทั้งเรื่องของสังคม นะครับตรงนี้เองนะฮะที่ทำให้ นะนักวิชาการทางด้านฮาลาลเนี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ยให้ความสนใจการดำเนินงานในปีนี้ของเราเป็นอย่างมากครับ